เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ของเอกกับช่อง Aek The king อีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิว update สิบเจ็ด part สองกันอีกกันนะเดี๋ยวก่อนนิดนึงนะขอปรับจอแป๊บนึง เอ้ยเดี๋ยวทำไมจอเป็นอย่างนี้เนี่ยอ่ะโอเค เดี๋ยวจะมารีวิว update สิบเจ็ด part สองนะก็อย่างแรกที่ฟาร์มก็จะปีนตรงนี้โลกสองพัน คุกกี้ อะไรเนี่ยอ่านเลยคุกกี้ผมอ่านแป๊บนึงนะมันเดินเข้ามาใกล้ทำไมอ่านไม่ได้ น่าจะเป็น cookie crafter ทุกคนก็อยู่ตรงนี้นะถึงสองพันเวลสองพันสองร้อยถึงเวลสองพันสองร้อยยี่สิบห้า พอสองพันสองร้อยยี่สิบห้าก็จะต้องมาตีตัวนี้ ชื่อว่า Cake Guard มีฮาคิใครจะใช้ผลโลเกียมาฟาร์มอย่าคิดนะทุกคนใช้ผลพระ Cake Guard ตัวนี้คือว่าค่อนข้างจะตีแรงไหมไม่แรง อ่ะมาสองพันสองร้อยยี่สิบห้าถึงสองพันสองร้อยห้าสิบพอสองพันสองร้อยห้าสิบก็จะเป็นตัวนี้ ชื่อว่าชื่ออะไรเนี่ย Baking Staff ตัวนี้เลเวลสองพันสองร้อยห้าสิบจากที่พูดไปเมื่อกี้น่าจะฟาร์มตรงนี้สองพันสองร้อยห้าสิบถึงตรงนี้สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าก็จะมี เดี๋ยวว่าลืมอะไร ลืมเอลี่ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ชื่ออะไรเนี่ย Head Breaker อันนี้ไม่รู้แปลว่าอะไร ก็ตัวนี้ค่อนข้างอันตรายเดี๋ยวผมจะตีให้ดู อ่ะเดี๋ยวเรากด skill แค่ลากรวมๆคือตายได้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมไม่กด skill อ่ะเนี่ยจะมี skill ผลไฟเป็นโลเกียต้องหาฮาคิมาตี ตรงนี้ เอ็น พี ซี เลยไม่รู้ไม่รู้จัก โอเคทุกคนมาต่อ เดินมาต่อ แล้วพอตรงเนี้ย ก็คือหมดแล้วใช่ไหมทุกคนตรงที่ฟาร์มเวลมันจะมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ ทุกคนต้องฝึกตัวนี้ก่อน แล้วพอเหมือนฆ่ามอนครบห้าร้อยตัวเนี่ยอันนี้เดี๋ยวสี่ร้อยสิบแปดละ มันก็จะต้องรับ quest ใหม่เอ้ยพอรับ quest แล้วประตูตรงนี้ก็จะเปิดตรงเนี้ย ใสๆเนี่ยจะกลายเป็นสีดำแล้วก็เข้าไปตีบอสคาตาคุริได้ ซึ่งบอสตัวนี้ก็จะ drop ของอยู่สองอย่าง ก็คืออันนี้ เอ่อ อารมณ์เหมือนสับง่าม trident แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าคลุม ผ้าคลุมนี่คือของดีเดี๋ยวพาไปดู แล้วแป๊บ เดี๋ยว ping เซิร์ฟวิวค่อนข้าง ping นี่เดี๋ยวขอตัวนี้ก่อน จะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage Blox Fruits แล้วก็ sword ก็คือผลปีศาจแล้วก็ดาบ แล้วก็จะบวกเอ่อสอง extra ฮาคิสังเกตก็คือฮาคิสังเกตจะเพิ่มไปสองจะเพิ่มอีกสองถ้าเป็น วี สอง ก็จะมีเก้าแล้วบวกไปอีกสองก็จะกลายเป็นสิบเอ็ด แล้วก็จะ ไอฮาคิสังเกตจะคูณสิบเท่าไกลขึ้นอ่ะเดี๋ยวเห็นตรงนั้นไหมอันนี้คือใส่ผ้าคลุมทุกคนอ่ะเอาออก จะไม่เห็น ถ้าใส่ก็จะเห็น แล้วก็มีขี้อีกอันที่จะรีวิวก็คือสไป Spiky Trident ก็คือขอกคาตาคุริ ที่เห็นกันใน Sneak Peek อันนี้ skill X จะเป็นการดึงเข้ามา damage สี่พัน กว่า skill Z พุ่งเข้าไปจะเป็นการชน ชนเจาะฮาคิด้วย เดี๋ยวรอมันรี cooldown แป๊บฆ่าทิ้งเลย เอาใหม่ skill Z จะเป็นพุ่งเข้าไปก็ตีอย่างนี้วนๆ X อะอ่ะอยู่ไหน skill X จะเป็นการดึงเข้ามา หาตัว ซึ่งใครไม่ระวังก็จะโดนสวนตายเอา อ่ะอย่างที่สองก็จะมา combo กันสอน combo นะทุกคน อ่ะมาแจ็คมาเดี๋ยวแจ็คเข้ามาเข้ามาเข้ามา อันนี้จะเป็น combo แรกอ่ะ ดึงเข้ามาก่อนอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้เอ้ยผิดอัน <laughs> ซึ่งลืมเปลี่ยนเลขไม่ชิน จะเป็นอย่างนั้นทุกคนถ้ากด Z ตัวก็ดีแต่อย่าไปกดมันเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบ หรือจะใครจะไม่กด skill C เหมือนซุปจะเปลี่ยนไปกด skill Z อันนั้นก็ได้ นี่ถ้าเปลี่ยน skill C หมัดซุปก็จะกลายเป็นอันนี้แล้วก็อาจจะกด skill C หมัดซุปต่อซึ่งมันก็ไม่โดน ควรจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคือ Z C อันนี้หรือจะ Z อันนี้ก็ได้ควรจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะทุกคน อันนี้ก็เออตีทำไมเนี่ย หรือจะใครจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่อย่าเล่นเลยไม่ work แล้วก็เดี๋ยวเราจะหนีก่อน skill วันนี้จะเป็น skill ใหม่บัดมิงมัน skill เดิมแต่แค่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวๆทุกคน แค่จะเปลี่ยนเป็นโมสีเขียวๆรอบตัวอย่างต่อไปก็คือโยรุเหมือนจะคล้ายๆว่าจะ remodel โยรุโยรุ เนี่ยทุกคน ไม่ remodel หรอกก็แค่เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวอ่อนขึ้น เนี่ยเขียวอ่อนขึ้นนะทุกคนแล้วก็ skill จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยเปลี่ยนไปทางดีขึ้นนะ ก็จะเป็นอารมณ์ใช่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟันไปหลายรอบ ของเดิมจะคล้ายๆ X มัดของ King Legacy อันนี้ skill X จะเป็นพุ่งมาอย่างนั้น skill Z กดค้างกับ skill Z กดไม่ค้างก็เท่ากันนะทุกคน ถ้าไม่ใส่จะเหลือน่าจะประมาณสามพันก็กว่าๆเกือบสี่พันแต่ถ้าใส่ผ้าคลุมจะกลายเป็นสี่พันห้าร้อยก็คือดีอยู่ อันนี้ไม่ใส่ผ้าคลุมก็สามพันกว่าๆอันนี้สี่พัน แล้วก็สิ่งต่อไปที่ดันตื่นของ part สองก็จะมีฝนฟินิก ฟินิก ฟินิกอันนี้ก็คือทุกคนต้องไปซื้อชิปจากตรงนู้นตรงเกาะเค้ก ใช้พันห้าร้อย fragment นะทุกคน อันนี้มันปิดไว้ล็อกซื้อไม่ได้นะ มันจะราคาพันห้าร้อย fragment ต่อหนึ่งชิป แล้วก็ จะต้อง พูดอะไรดี ต้อง เอ่ม ครบ เอ่มกี่มานะสี่ร้อยหรือห้าร้อยมาก่อนถึงจะซื้อชิปได้ ก็อารมณ์เหมือนต้องมีเงื่อนไข ตามนั้นก่อน แล้วก็ค่าหัวตันเดี๋ยวกันเดี๋ยวให้ดูบอร์ด top earner อันนี้ไม่ต้องสนใจส่วนอันนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยว top bounty อยู่ไหน อันนี้แบบ top bounty top bounty คือสามสิบล้าน ซึ่งก็มีตอนนี้มีตันอยู่แค่คนเดียว อันนี้ใครไม่รู้สุดอินดาน่าจะ อินดานี่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้เหมือนกัน อินดาน่าจะสี่สี่สิบล้านปะไม่จำไม่ได้นะทุกคนอ่ะ แล้วก็ หมดจัง อ๋อ เหมือนจะ ไม่สิ ปกติตื่นจะมา part สามแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูวันนี้ ตอนแรกคนนั้นผมโซเล่นๆเราเข้าไปเจอเดี๋ยวต้องพาไปก่อน อยู่เกาะบิ๊กมัม บักไป งั้นไปไม่ถึง ถ้าจะไปก็โซโซกระโดดกระโดดไป แล้วก็เห็นเวลจะได้ไกลขึ้นนี่ไกลมันจะเห็นเวลแบบใหญ่ขึ้นเยอะเลย ถ้าใส่อันนี้ อันนี้ไอ้ผ้าคลุมคาตาคุริไม่ดีเรียกว่าอะไรผ้าผ้าปิดปากได้ไหมไม่ได้เนาะผ้าพันคอกันนะทุกคนนะผมจะเรียกว่าผ้าพันคอนะ เดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะคือมันขึ้นว่าตอนนั้นผมบอกว่า for the next update ไม่รู้ว่าจะมาวันไหนซึ่งก็น่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้ ถ้าจะไม่ผิดแถวๆนี้เนาะ มันจะอยู่แถวๆเนี้ย น่าจะตรงนี้เนาะใช่ไหม แต่ก่อน มันจะมีตัวนี้ตัวนี้คือไม่บอกเหมือนกันว่าทำอะไรแต่มันจะมีอีกตัวก่อน ขอวิ่งหาแป๊บนึงจำไม่ได้อยู่ไหน ถ้าจะอันนี้มั้ง เราต้องลองเอาหน้าดูเข้าไปดูอะ What เดี๋ยวก่อนอะไรขึ้นมา Minecraft เดี๋ยวก่อน อันนี้ปะไม่รู้เหมือนกันแต่มีอันนึงอะน่าจะอันนี้ปะ มันจะมีสักอันที่ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าอันไหนอะทุกคนอ่ะ ก็ update สิบเจ็ด part สองก็จะมีเพียงเท่านี้ อ่ะลืมอันนี้ก่อน เจ้าทะเล remodel ใหม่ นี่อย่างที่ ก็จะเหมือนมีกากบาทตรงนี้ ส่วนฟันนี่ก็จะดูแหลมขึ้นน่ากลัวขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีเอ่มตัวลำตัวคล้ายๆยีราฟไม่ได้เป็นป้องๆเหมือนเดิมแล้ว ส่วนรอยน้ำตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ทางขึ้นมามันจะมีเป็นเป็นอารมณ์ประมาณระเบิด ระเบิดตอนยิงลงน้ำนะ เลือดก็เหมือนจะเพิ่มขึ้นนะเนี่ยใช่ปะ เนี่ยเป็นสามหมื่นสี่พันห้าร้อย อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็ สำหรับใครที่ถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะโอเค แล้วก็คลิปนี้มีแค่เท่านี้ตัดจบแบบละครไทย บาย